บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์ในหัวข้อเรื่อง ลิดเพื่อให้เกิดผล และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสองนะครับ พระธรรมยอห์นบทที่สิบห้า ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เราเป็นเถาองุ่นแท้และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษา แขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผล พระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสีย และแขนงทุกแขนงที่ออกผล พระองค์ก็ทรงลิดเพื่อให้ออกผลมากขึ้น ท่านทั้งหลาย ได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เราได้กล่าวแก่ท่าน จงเข้าสนิทอยู่ในเรา และเราเข้าสนิทอยู่ในท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้ว ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ถ้าผู้ใดไม่ได้เข้าสนิทอยู่ในเรา ผู้นั้นก็ต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนง แล้วก็เหี่ยวแห้งไป และถูกเก็บเอาไปเผาไฟ ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเรา และถ้อยคำของเรา ฝังอยู่ในท่านแล้ว ท่านจะขอสิ่งใด ซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น พระบิดาของเราทรงได้รับเกียรติเพราะเหตุนี้คือเมื่อท่านทั้งหลายเกิดผลมาก ท่านก็เป็นสาวกของเรา พระบิดาทรงรักเราฉันใด เราก็รักท่านทั้งหลายฉันนั้น จงยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา ถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามบัญญัติของเรา ท่านก็จะยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา เหมือนดังที่เราประพฤติตามพระบัญญัติของพระบิดา และยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์ นี่คือสิ่งที่เราได้บอกแก่ท่านทั้งหลายแล้ว เพื่อให้ความยินดีของเราดำรงอยู่ในท่าน และให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม พระบัญญัติของเราคือให้ท่านทั้งหลายรักกัน เหมือนดังที่เราได้รักท่าน คุณผู้ฟังครับขณะที่ผมกำลังจ้องดูผึ้งตัวใหญ่ที่กำลังบินวนเวียนอยู่เหนือพุ่มลัดเซียนเศษ ผมมีความรู้สึกประหลาดใจ กับกิ่งที่เต็มไปด้วยดอกสีฟ้าสดใส ซึ่งดึงดูดสายตาของทั้งผมและก็ผึ้งนะครับ เมื่อฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมานะครับผมยังสงสัยว่า มันจะออกดอกได้อีกหรือ ตอนที่พ่อตากับแม่ยายของผมได้ตัดต้นแพงพวยตรงโคนต้น นะครับและผมก็คิดว่า พวกเขาคงจะกำจัดมันทิ้งแต่ตอนนี้ผมเห็นกับตาแล้วว่าการตัดแต่งกิ่งที่ดูโหดร้ายสำหรับผมในเวลานั้นทำให้เกิดผลที่งดงามเพียงใด คุณผู้ฟังครับ ความงามอันน่าประหลาดซึ่งเกิดจากแผลฉกรรจ์นี้นะครับอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่พระเยซูทรงเลือกภาพการลิด เพื่ออธิบายถึงการทำงานของพระเจ้าในหมู่ผู้ที่เชื่อ นะครับในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าพระเยซูตรัสว่าเราเป็นเถาองุ่นแท้ และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษา แขนงทุกแขนงที่ออกผลพระองค์ก็ทรงลิดเพื่อให้ออกผลมากขึ้น นะครับคำตรัสของพระเยซูย้ำเตือนกับเราว่า พระเจ้าทรงทำกิจอยู่ภายในเราเสมอทั้งในช่วงเวลาที่ดีและก็ไม่ดีเพื่อจะฟื้นฟูจิตวิญญาณและก็ช่วยเราเกิดผลนะครับ ในช่วงเวลาของการลิดซึ่งเป็นฤดูกาลแห่งความทุกข์ยาก หรือความหดหู่ใจ เราอาจสงสัยว่าเราจะเติบโตได้อีกหรือ แต่พระเยซูทรงหนุนใจเราให้ติดสนิทกับพระองค์ต่อไปนะครับแขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้น คุณผู้ฟังครับ เมื่อเรายังคงได้รับการบำรุงเลี้ยงฝ่ายวิญญาณจากพระเยซูอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์แห่งความงดงาม และก็การเกิดผลของชีวิตเรา จะทำให้โลกเห็นถึงความประเสริฐของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูนะครับว่าพระเจ้าทรงใช้การต่อสู้ในชีวิตเพื่อช่วยให้คุณเติบโตและเกิดผลอย่างไร นะครับ และคุณคิดว่า เวลาจะช่วยให้เรามองเห็นถึงพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทำกิจอยู่ในชีวิตของเราได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เรา จะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ไว้วางใจในช่วงเวลาที่ชีวิตจะต้องเผชิญกับความยากลำบาก โดยรู้ว่าพระองค์ กำลังทำกิจ เพื่อนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง และความงดงามของชีวิต คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเรา ก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปน สามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
อยากให้ชีวิตนี้ เป็นของพระองค์เท่านั้น อยากจะให้ความฝันสอดคล้องในน้ำพระทัย ให้เข้าไว้ต่อเสียงพระองค์ ให้มันคงในทุกเส้นทาง ไม่ห่างเหินไปจากพระองค์ โปรดทรงนำชีวิตในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และ ตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน